สวัสดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับ เมื่อกี้คิดว่าจะทำคลิปเดียวนะครับ แต่เพิ่นผมเห็นยาในกระเป๋าผม ผมก็เลยจะมาฝากทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการเสพสื่อ การเสพสื่อนั้นหลายคนคิดว่ามันไม่มีผลอะไร มันมีนะครับ อะไรที่เข้าไปในใจเราเนี่ย มันไม่ได้ออกมานะครับ คุณฟังผมให้ดีครับ อะไรที่เข้าไปในใจคุณ มันจะไม่ออกมา มันจะเกิดการสะสมกันเกิดขึ้น ถ้าวันนี้คุณเสพสื่อความเครียดเยอะๆนะครับ มันจะเกิดการพอกพูนขึ้น คุณได้ยินสุภาษิตไทยไหมครับ ที่บอกว่า ดินพอกหางหมูไหมครับ คือมันจะพอกไปเรื่อยๆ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 ครับ ผมเข้าเมือง ผมเห็นคลินิกหมอด้านจิตแพทย์ วันนี้ต้องเรียนกันโดยตรงนะครับว่า ล้นออกมาเยอะมากนะครับ เพราะปัจจุบันคนเป็นโรคความเครียดเยอะมาก แม้แต่ตัวผมเองทุกวันนี้ก็ต้องกินยานะครับ เพราะว่าทำสื่อด้วยแล้วก็ดูพวกสื่อออนไลน์เยอะ นี่ผมจะโชว์ยาอะไรบางอย่างให้คุณดูนะครับ อันนี้เป็นยาที่ผมกิน คุณรู้เปล่าว่ายาชนิดนี้ไม่มีขายในร้านขายยาทั่วไป ต้องซื้อจากอย.หรือว่าองค์การเภสัชกรรมนะครับ คุณรู้เปล่าว่ายาเม็ดเนี้ย 0.5 เนี่ย คือยาอะไรนะครับ เนี่ยผมให้คุณดูนะครับ ยานี้เป็นยาลดความเครียด เม็ดหนึ่งราคา ไม่รู้นะ เท่าไหร่เนี่ย 30 บาท เม็ดหนึ่งครับ แต่อันนี้ต้องแบ่งครึ่งกินนะครับ ต้องแบ่งครึ่งกิน ปกติเขาจะให้ผมใน เขาเรียกว่า 0.25 แต่นี้ให้ผม 0.5 เช่นผมฝากหลายๆคนว่า การที่คุณเสพสื่อแง่ลบๆ ความเครียดลบๆนะครับ ร่างกายคุณจะผลิตสารขึ้นมาสารหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เอนโดฟิน ไม่ใช่สารในความสุขครับ แต่เป็นสารในความเครียดขึ้นมาครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเสพสื่อที่มันด่ากันในโซเชียลอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ร่างกายคุณจะผลิตนะ คือมันจะเปลี่ยนอัตโนมัติเลยครับ คุณเคยได้ยินคำว่ามะเร็งไหมครับ นั่นแหละ เนื้อร้ายจะเกิดขึ้น เช่นเดียวกับสารก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้คุณไม่หัวเราะ คุณก็กำลังเครียด ถ้าคุณเครียดปุ๊บ วันนี้มันอาจจะไม่เป็นไรนะครับ คุณฟังผมให้ดี วันนี้คุณอาจไม่เป็นไร 1 วันผ่านไป โอ้ยเสพไปเอ้ยด่ากันไปด่ากันไปไม่เป็นไร แต่พอ1 ปีผ่านไป 2 ปีผ่านไป 3 ปีผ่านไป คุณรู้เปล่าว่า คนไทย ตายเพราะโรคซึมเศร้า คุณไปเปิดดูในเน็ตครับ ปีหนึ่งเยอะมากนะครับ จากการฆ่าตัวตายเรื่องโรคซึมเศร้า เพราะเกิดจากความเครียดนะครับ ความเครียดที่ไม่ได้รับการรักษา หลายคนรู้ตัวก็ดี ไปหาหมอรับยามา ลดความเครียดปรับเคมีในสมอง แต่หลายคนไม่รู้ตัว ไม่ยอมรับตัวเอง อันนี้คือ จุดอ่อนที่ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แล้วยาพวกนี้แพงนะครับ ผมบอกให้ แพงมากนะครับ ถ้าคุณไปซื้อคลินิก แต่ถ้าคุณไปถ้าอยู่กรุงเทพไป อะไรนะ ธัญญะอะไรแล้วถ้าใครอยู่เชียงใหม่ ไปโรงพยาบาลสวนปรุงอะไรพวกเนี้ย คุณก็จะได้ถูกหน่อย แต่ถ้าคุณไปคลินิกนะผมบอกให้ คุณหมดเงินเยอะนะครับ เดือนหนึ่ง สอง ไม่รู้ 2,000 นี่จะอยู่หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นผมฝาก ขึ้นนะครับ ฝากทุกท่านไว้นะครับ นี่คือผลครับของการที่คุณเสพสื่อแห่งความเครียด ผมไม่อยากให้ใครมาเป็นเหมือนผมนะครับ ไม่อยากให้ใครมาเป็นเหมือนผม แล้วผมเชื่อว่าผมเอง ดีขึ้นมาเยอะนะครับ ดีขึ้นมาเยอะ มากกว่าแต่ก่อนนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ครับ นี่คือผลของการเสพสื่อที่ลบๆนะครับ สวัสดีครับ